ช่วงนี้เฟิร์นตามข่าวน้ำท่วมหาดใหญ่และสะเทือนใจมากค่ะ โดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวหลายตัวที่ถูกทิ้งไว้น้ำล้อมไม่มีอาหารไม่มีที่ไปเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเองก็รู้เลยว่ามันทรมานมากแค่ไหนที่ต้องจากน้อง จริงๆแล้วทุกปี Pet Place จะมีธรรมเนียมเล็กๆของร้านค่ะคือเฟิร์นรวบรวมเงินจากผู้ใจบุญทั้งคนรู้จักลูกค้าและแบ่งปันรายได้จากร้าน เพื่อซื้ออาหารขนมของใช้ไปบริจาคให้หมาแมวที่ขาดแคลนเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ปีนี้เฟิร์นขอเปลี่ยนจากการส่งอาหารไปที่ศูนย์พักพิง เป็นช่วยหมาแมวที่ประสบอุทกภัยที่หาดใหญ่แทนค่ะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเฟิร์นเลยไปซื้อของเท่าที่ช่วยได้ แล้วนำไปส่งที่จุดรับบริจาคที่เซ็นทรัลเพื่อให้ทีมอาสานำไปช่วยน้องๆต่อของอาจจะไม่เยอะมากนะคะ แต่เชื่อว่าอย่างน้อยมันจะช่วยให้น้องบางตัวได้กินเพิ่มขึ้นอีกมื้อนึงก็ยังดีค่ะ เฟิร์นอยากขอบคุณทุกคนที่ฝากของมาร่วมบริจาคด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ช่วยกันแบ่งปันให้น้องหมาน้องแมวที่กำลังลำบากอยู่ตอนนี้จริงๆ คลิปนี้ไม่ได้ทำเพื่อชวนใครบริจาคนะคะ แค่อยากให้เห็นว่าเวลาคนเดือดร้อนสัตว์ก็เดือดร้อนไปด้วย ถ้าใครมีโอกาสผ่านไปเจอจุดรับบริจาคแค่ซองเปียกซองเดียวก็มีค่ามากสำหรับน้องๆค่ะ ขอให้ทุกคนและน้องหมาน้องแมวที่หาดใหญ่ปลอดภัยและขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้นะคะ